น่ารักเหลือเกิน ถามจริง อันเนี้ยนะ คิดว่ามันจะสนุกไหมเนี่ยให้ตายเถอะ เนี่ยดี จ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ส้มน้อย Channel เย้ เปิดตัวอย่างสายฟ้าแลบ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox หาเกมเล่นยากนั่นเองเย้ชื่อมันจะยากไปไหนในซีรีส์นี้ ส้มน้อยนะ ลำบากใจเหลือเกิน มัน ทุกคนดูชุดส้มน้อยนะคะ แล้วกลับไปมองที่จอหลัก วันนี้เรามา กับเกม เจ้าหญิงแต่งตัว เออร์บี้ ไม่ได้อ่านว่าออปปี้นะคะ เออร์บี้ ทุกคนออกเสียงตามส้มน้อยนะคะ เออร์บี้ description แต่งตัว เจ้าหญิงโอบี้เป็นพระมหากษัตริย์ที่ท้าทายกับบีดคุณพร้อมที่จะเป็นเจ้าหญิงที่ดีที่สุดในดินแดนทั้งหมดหรือไม่ ถ้าที่นั่นคือนรกส้มน้อยพร้อมค่ะ <laughs> ไม่ใช่ ส้มน้อยเป็นคนดีใช่เลย มั้ง ทุก15ระดับปลดล็อกชุดใหม่แปลว่ามีมากกว่า15แน่นอนระวังด้วย100ระดับรอคุณอยู่ บางทีคลิปนี้อาจจะโดนตัดครึ่งนะคะส้มน้อยไม่รู้ถ้ามันยาวขนาดนั้น ประสาทถ้าคุณทำสำเร็จทั้งหมดของคุณเขาบอกเขาจะยกทุกอย่างให้เราขอน้องๆได้ไหมคะ เราจะได้เจ้าหญิงด้วยไหม หรือเราต้องเป็นเจ้าหญิงเอง ไปดูหาคำตอบส้มน้อยกันดีกว่าโอ้โห ขนาดตัวอักษร ขอเข้าใกล้จอหน่อยแล้วกัน ยินดีต้อนรับสู่เจ้าหญิง โอบี้ ทุกระดับ15คุณจะปลดล็อกชุดที่สามารถทำให้คุณเดินทางเป็นเจ้าหญิงที่ดีที่สุดในดินแดน บูนโอบี้ และปราสาทเป็นของคุณทั้งหมดคุณรัก โอบี้ โอเค เราต้องเริ่มจากการโอ้โหถ้าเดินคนอื่นเขาเรียกว่าสง่างามบ้านส้มน้อยเรียกว่ากระแดะ โอ้ยไม่เอาไม่เอานะคะทุกคนมันเป็นการหยาบคายนะคะเราต้องนำตัวเป็นเจ้าหญิงนะคะเพราะนี่คือ เจ้าหญิง เอบี้มาคุยกันสิเราต้องนำตัวเป็นเจ้าหญิงนะคะหล่อนน่ะเจ้าหญิงจะมีเรื่องเหรอ ไม่ได้นะคะเราจะไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะเพราะนี่คือเจ้าหญิง โอวี นะคะ เอ้ยโอ้ยส้มน้อยรู้สึกรังเกียจเสียงตัวเองไปกันเลยค่ะทุกคน โอ้ย ดูท่ากระโดดยังน่าหมั่นไส้เลยคุณคิด ไม่ได้เราต้องเป็นเจ้าหญิงวันนี้นี่นะคะทุกคนโอ้โห stage เป็นร้อย และเราต้องมาทนกับท่าทางอย่างนี้เป็นร้อย เข้าล่างกันดีกว่าค่ะทุกคนส้มน้อยไม่อยากเห็น ภาพนั้น พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง อันนี้อะไร you have unlock hair อุ้ยตายเราโอ้โหทรงผม Photoshop อ้าวไหนดีอุ้ยส้มน้อยอยากผมยาวมานานแล้วทุกคนโอ้สุดยอด เขาเป็นว่า โอ้ยเจ็บหัวแล้วส้มน้อยน่าเกลียด ตายดีกว่าทุเรศเกินไปแล้วโอ้ยโอเคไม่เป็นไรทุกคนเราจะรับได้กับทรงผมนี้ไปต่อกันไง อุ้ยขวดยาวิเศษที่จะทำให้ส้มน้อยเป็นเจ้าหญิงที่ดีขึ้นเราจะต้องฝึกกระโดดบนขวดยาเพื่อหลบหนีแม่มดนะคะทุกคนไป checkpoint นะคะ แล้วอุ้ย เราจะต้องกระโดดนะคะเราต้องไม่หงุดหงิดนะคะการเป็นเจ้าหญิงที่ดีต้องไม่หงุดหงิดนะคะ เราจะต้องกระโดดบนแท่งสีชมพูเพื่อที่จะเป็นแท่งสีชมพูที่ดีขึ้นหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราจะค่อยๆกระโดดกันไปเรื่อยๆอย่าง เจ้าหญิง เราจะต้องกระโดดบนหัวใจให้หัวใจเราพองโตมากขึ้นอันนี้ยากแหละ จะไปจะ ความมั่นใจ สีเขียว โอ้ยมันคงต้องยากแน่ๆเลยงานนี้สีชมพูโอเคโอเคโอเคสีม่วงสีม่วงเอ้ยนั่นแหละโอ้ยสุดยอดฟุก ไปต่อเราจะต้องกระโดดบนซองจดหมายด้วย เพื่อที่จะเป็นคุณสตรีมากขึ้นนะคะ การกระโดดบนซองจดหมายจะทำให้การเขียนของเราดีขึ้นนะคะสามารถใช้เท้าเขียนได้นะคะทุกคน การกระโดดอันนี้เป็นแท่งลิปสติกนะคะทำให้เราสามารถใช้เท้าเขียนปาก ของตัวเองได้ ไปต่อทุกคนโอ้ยเพิ่ง8%เจ็บคอแล้วนะ นี่คืออะไรคะให้เจ้าหญิงลูดเสาไม่ใช่ ให้ขอโทษ ขอโทษนะคะการพูดเมื่อกี้คงจะเสียมารยาทไปนะคะทุกคนโอ้ยทุลีไม่มันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นไม่เอาเราต้องไม่หยาบคายเราเป็นเจ้าหญิงที่ดีที่สุด ใจเย็นจ้ะโอเค ในด่านต่อไปนะคะทุกคนคือการกระโดดเหยียบน้องหมีนะคะน้องหมีหลากสีนะคะทุกคนชอบสีไหนคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ส้มน้อยคิดว่าส้มน้อยชอบสีแดงนะคะเพราะมันเป็นสีที่แน่ส้มน้อยในตอนนี้ อันนี้นะคะส้มน้อยว่าซื้อแน่ๆไปค่ะเราจะกระโดดบนมงกุฎนะคะเพื่อมงกุฎที่เราเอามาสวมบนหัวจะได้ไม่กลิ่นเหมือนกับเท้าของเรานะคะทุกคน นี้เราจะฝึกปีนหอเขาเรียกว่าอะไรนะคะทุกคน ปราสาทหรือหอคอยหอคอยนะคะเพื่อที่จะไปช่วยเจ้าชาย ที่อยู่บนหอคอยได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช่ค่ะเราจะไปช่วยเจ้าชายนะคะ เจ้าชายมาช่วยเราที่ไหนคะทุกคน เสียเวลาค่ะรอไปเสียเวลาชีวิต ออกมาเองเลยดีกว่า ไป อุ้ยตอนนี้เรา unlock clothes นะคะล็อกเสื้อแล้วไหนดูสิ โอ้ หลากหลายขอเวลาส้มน้อยเลือกแป๊บหนึ่งนะคะนี่นะคะทุกคนก็ไม่ได้หรูมากนะคะก็แค่เพชรติดกากหกก็แค่นั้นเอง เพชรปลอมค่ะทุกคนส้มน้อยไม่มีตังค์ ไปต่อนะคะ เราต้องกระโดดบนหัวใจหลักสีที่มีแท่งอยู่นะคะเพื่ออะไรส้มน้อยก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้เราต้องกระโดดบนอะไร อิฐนะคะอยากรู้ว่าสีเขียวยืนได้ไหมอ๋อไม่ได้นะคะทุกคน โอเคไปต่อ อันนี้เหยียบแท่งเรืองแสงได้ไหมไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้เรากระโดดไปเพื่อ ส้มน้อยเริ่มหาข้ออ้างไม่ได้เลย โอเคเรากระโดดไว้เพื่อฝึกสเต็ปในการเดินนะคะจะได้เต้นลีลาได้ดีขึ้น ส้มน้อยเริ่มสับสนกับชีวิตแล้ว โอเคทุกคน เรากลับไปทำงานตามที่เขาบอกแล้วกัน อันนี้เราฝึกเดินนะคะไว้โอเคเดินได้แค่สีม่วงค่ะทุกคน เดินเพื่ออะไร เพื่อให้ รองเท้าของเราดีขึ้นมา ค่ะ ความเป็นเจ้าหญิง สร้างได้ด้วยความหัวร้อน นะคะทุกคน ต่อกัน อึ๊บ ใครฟะเนี่ย โอ้สวัสดีอะ สีสมรเมื่อกี้นายตีหัวฉันใช่ไหม ฉันบอกพ่อกับแม่แน่ๆเอ้ยท่านพ่อท่านแม่แน่ๆว่านายเอาด้ามเหล็กนายตีหัวฉันนะสีสมร จำไว้เลยนะสีสมรฉันจะฟ้อง โอบาบาจิจิบาบ้านะคะ วิทางลัด เราต้องไปไหนต่อ ทางนู้น ไปเลย เอ็ม สีสมรเมื่อกี้นายตีหัวฉันอีกแล้วใช่ไหม อนาคตอยู่อีกไม่ไกลเพื่อที่จะเป็นเจ้าหญิงอันดับหนึ่งของโลกาให้ได้ เฮ้ย ไปต่อกันไง อุ้ยแสบตา อันนี้เพื่อที่เวลาเราโดนแฟลชนะคะทุกคนเราจะได้ ยิ้มได้อย่างสวยงาม ส่วนอันนี้มีไว้รูดล้วนๆเลยค่ะทุกคน ส้มน้อยคิดไม่ออกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ กันนี้กันแน่อะไร สีฟ้าส้มน้อยชอบสีฟ้า สีชมพูก็ได้ อ๋อมันไม่มีสีส้มให้เลือกนี่ สีฟ้า โอ้ยแฟนต้องกลับมาด้านหน้านั้นทุกครั้งเลยเหรอซ้ายบ้างซ้ายบ้าง เอ้ยขวาขวาขวา แย่ฟุกเลยฟุกล้วนๆไปค่ะทุกคนอันนี้เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจนะคะเพราะตกไปตายไว้เวลาเดินปีนเขาแล้วเราต้องใช้รองเท้าหุบเหวนะคะ อะเฮ้ ไปต่อค่ะอันนี้คือเราเดินบนกระโปรงนะคะ เพื่ออะไรส้มน้อยตันแล้วค่ะทุกคนช่วยส้มน้อยคิดก็ได้นะวาย ว้า โอ้ ห้า โอ้ไอ ไม่ได้หัวร้อน แค่หมดหวัง โอ้ย โอ้ในที่สุดเราก็ได้อะไรอะ อะไรคืออ๋อเมคอัพเหรอ เราจะทำหน้าให้สวยยังไงนะคะในเมื่อเรามีแว่นกันแดด ไม่หนาไปนะคะทุกคน ไม่หนาไปนะคะ กำลังดีนะคะเติมมานิดเดียวนี่คือตื่นมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือด่านที่มีไว้ทำให้ความหน้าหมันไส้มากขึ้นแน่ๆเลยอุ้ยบันได สีรุ้ง อันนี้คือการฝึกขี่ม้านะคะ วาย คนที่ฝึกใหม่ก็จะล้มอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะ ผมมันยาวเหยียบผมอ่ะทุกคน ส้มน้อยไปเรียนขี่ม้ามาใหม่นะ เราจะไปเรื่อยๆนะคะวาย โถเอ้ยใครจะไปนึกว่าจะดอกดาววาย เมื่อกี้เธอหลอกฉันใช่ไหม อ้ายโดดไม่ได้ เยียบ ส้มน้อยจะตัดเมื่อกี้ทิ้งนะคะเพื่อให้คุณผู้ชม มาประสบพบเจออ๋อไม่ได้ไม่ได้เราจะเป็นผู้หญิงที่ดีเราต้องไม่ทำร้ายคนอื่น แต่ว่าตัดทิ้งนะตัดทิ้งอยู่ดี ทุกคนเคยดูไหมคะเดอะสตาร์ค้นคว้าหาดาว ซินโดรม ไม่ใช่นะคะนักร้องนะร้องเพลงเพราะ อู้ไปเลยอุ้ยเรามาที่ด่าน37แล้วทุกคน อีกไป เกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยเฮ้ย แม่บท แห่งหอคอยจันทรา เขา ได้วางยาพิษ ไว้เป็นเบื่อ เพื่อที่จะทำลายเจ้าหญิงที่ดีที่สุด สร้างเรื่องไปทำไมเสียเวลาไปกันเลยดีกว่านะคะ อุ้ยแม่มดเห็นเขาคอยจันทราก็ไม่เท่าไหร่นี่นา ชัดกัดมองอุ้ย ตามไปตามไปเดี๋ยวติดเหลือง ไว้ อันนี้อะไรเนี่ย ใครเอาไฟฉายมาตั้งไว้แถวนี้ โอ้โหแม่น้ำลาวานี่ฉันจะเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชายหรือว่าอะไรกันแน่เนี่ยเพื่อที่เราจะได้องค์หญิงทั้งหมดที่อยู่ในรูปหน้าปกมา เราจะต้อง สู้เพื่อ ได้พวกเขา มาเป็นของตัวเองเรียบร้อย ว่ายแม่หลวงทุกคนเราถึงด่านที่ 43 แล้วส้มน้อยเก็บของมาก บนตลอดทุกด่านเลย โอเคไปต่อกัน โอ้ เพื่อดาวดวงนั้น ฉันถึงจุดสุดปลายแล้วไปเลย ฮ่าชา perfect เราปลดล็อกกระโปรงทุกคน ไหนมาดูกระโปรงสิ เพื่อหน้าที่บางๆแบบว่าไม่เหมือนไปเติมอะไรมาเลยของเราไม่บานไปนะคะแค่แขนหายเฉยๆนะคะทุกคน โอ้ยเดินทีตุ้งติ้งสุดๆไปเลย ไปต่อกัน กระโปรงไม่นี่ก็เป็นอุปสรรคเหลือเกินทำไมต้องแต่งตัวกันด้วยนะ ไป น่ะ นรก ใจกลับมาอีกครั้ง โอ้ย วายไม่ให้โกงด้วย ตรงกลางข้างซ้ายข้างขวา โอ้ยอันนี้ตรงตามสูตรไปต่อกัน ดาบหรือที่อาจจะมาแทงข้าโอเคพอแล้วจูนี้เบียวเหลือเกิน ไปต่อเลยไปต่ออย่าให้เขามาเสียดแทงเราได้ ฉันจะไม่ให้ใครแทงฉันนะเลยมันลงก้นแหละ กลับมาที่ขวดยานะคะ อันนี้เป็นการเรียนปรุงยานะคะไม่ใช่หนียาไม่หมดแล้ว เย้ อุ้ยเขามีพลุให้เรา